เราจะเที่ยวอ่ะเราจะตำอ่ะเราต้องไปนั่งนะชักโครกอ่ะ
ไม่ทำก็ไม่ได้
แล้วก็นั่งใช่ไหม ไม่ตำมันไม่ได้อ่ะ
เออมันมันต้องปลดปล่อยบ้างอะไร
ธรรมชาติอะ
ใช่ใช่มันธรรมชาติให้นอนเปียกนอนเปียกมันก็ไม่ได้
เค พอ เออ
ใช่ป่ะเข้าไปเชื่อไหมผมนั่งไงว่ากล้องมันอยู่นี่นะผมก็นั่งเงี้ยค่อยๆอยู่ไง
ค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆขยับ
ไม่งั้นเกม
เนิบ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 
เริ่ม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 โอ้โห
เออไม่งั้นเกมไม่งั้นเกม
เกมจริงจริงๆมันเกมจริงอ่ะโอ้โห
โหเกมแล้วมาทำโทษเนี่ยโอ้โห
โอ้โหด้วย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการบริษัท พี พี Cargo and Shipping International Group และนี่แหละครับ คอนเฟกของ แอล โอ รถนะ และสบู่โชว์สกินแคร์นะครับ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หก เจ็ด และก็ยาดมหอมไทยฮะ ดมแล้วหอมสดชื่น ขายทั้งปลีกและส่งสนใจสามารถโทรได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า เก้า หก สี่ หก สี่ หรือ add ไลน์ตัวนี้นะฮะ และนี่เลยครับ แก้วเก็บความเย็นยี่ห้อนะพี่
เฟด
ยี่ห้อนะฮะเฟดโอ้โห แก้วเก็บความเย็นนะครับ มี สอง ขนาดขนาด ยี่สิบ กับ สามสิบสอง ออนซ์ ใครสนใจไปหาดูที่ Shopee นะฮะ และก็นี่เลยครับ อาหารเลิศรสไปดูคลิปกัน
แบล็คบิดเราตั้งใจทำให้ทุกมื้อ เป็นมื้อที่แสนพิเศษ ด้วย Beef Wellington Ready to Cook รับประทานอาหารสุดเลิศหรู ง่ายๆได้ที่บ้าน
เอาละท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากซื้อไปทำกินที่บ้านไปลองชิมลองดูได้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด หรือตามหน้าเพจนี้เลยครับสวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับช่วงรายการฟังเพลินๆกับพี่เอิญวัดใหญ่นี่เลยฮะ เขาเรียกร้องมาว่าอยากได้พี่หนูฮกซุนมาอีกมาอีกวันนี้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วพี่สวัสดีครับพี่หนู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาบอกว่าพี่เล่ากับพี่เอิญเนี่ยมันเข้าขามันมาก
ใช่เหรอ เป็นคู่กันอยู่หรือเปล่า
เป็นคู่กันเลย อ่ะเขาเรื่องเราเลยดีกว่าครับ ล่าสุดเห็นไปต่อยอะไรกันเนี่ยต่อยกันจริงๆไหมเนี่ย
อ๋อ
ตอนแรกผมไม่เอาจริงนะ ตอนแรกผมไม่เอาจริงเลยนะ อันนี้กอดไง
เออ
โอ้โห
ผม ไอผมเนี่ยไม่เอาจริงไงเขาบอกว่ามามาอยู่คือผมไปถึงเนี่ยเขาก็เรียก
อ๋อ
อืม
เรียกมามามาหาเนี่ย
ไอ้เขาเนี่ยใครไอ้เขาเนี่ย
คุณประพันธ์คุณ
อ๋
อืมตาบัมตา
ปั๊มเนี่ยเรียกผมไป
อ
บัม
ไอ้ผมก็นึกว่าให้ไปพากมวยอ่ะ
เออ
พอเดินไปแล้วก็เอานวมมาใส่มือผมแล้วก็บอกเดี๋ยวไปกับหนูหน่อยไปทำอะไรครับผมถามไปทำอะไรไปชกกันสีสันสีสันเขาบอก
อืม เออ
สร้างสีสันสร้างรอยยิ้มเออ
เดี๋ยวผมจะอธิบายพี่ทั้งสองคนฟังนะ
ให้ผมไปชก
อะไร
พี่จะไปเข้างานตาบัมไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ตาบัมเนี่ยเขาเก๋ามากเลยเขาแกล้งมาชกสีสันสิสมมติพี่ลงไปปุ๊บเสียงเฮฝั่งพี่หนูเสียงเฮฝั่งพี่เอิญแล้วต่อยไปต่อยมาสมมติหมัดใดหมัดหนึ่งมันเข้ารุนแรงปุ๊บเนี่ยพี่ขึ้น
อืม
ขึ้นเสร็จพี่ก็ซัดกันนัวเลยตาบัมพี่
เฮ้
เรียบร้อย
เฮ้
โอ้ยตาบัมนี่แสบจริงๆเลยโหยอมเลยถ้าวันหลังผมไปไม่ต้องสีสันนะรู้แล้วเรารู้แล้วเออ
ชอบ
เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังแล้วกันพี่หนูจำไม่ได้สมัยพี่หนูติดสารเด็กเนี่ยหอสองบ้านกรุณาเป็นขาใหญ่
เออ
ตอนนั้นนะผมก็อยู่เป็นแบ๊ว
หลังเป็นขาใหญ่ใช่ไหม
พี่นะเป็นขาใหญ่ผมมาเป็นแบ๊วแล้วผมมีโจทย์เข้ามาฮะเป็นเด็กสีแยกบ้านแขกเข้ามาผมก็ไปขอพี่หนูพี่หนูครับไอเนี่ยโจทย์ผม
อืม
พี่หนูบอกเฮ้ยแถวบ้านกู มึงต่อยตัวตัวเอาป่ะผมบอกเอาครับก็ต่อยเลยผมชนะเว้ย
อืม
พอชนะเสร็จหลังจากวันนั้นมาเนี่ยพี่หนูเปิดสังเวียนตอนขึ้นห้องขึ้นหอ
เป็นโปรโมเตอร์ไปเลย
เป็นโปรโมเตอร์มวยเลยใครมาปุ๊บเด็กใหม่มาเอาหลังไปต่อยเอาหลังไปต่อยถ้าต่อยชนะก็จะได้ยาเส้นโอ้โหเมื่อก่อนยาเส้นนี่บาวหนึ่งสุด
อ๋อมี มี
นี่
มีอาชีพมีอาชีพ
ๆเอออาชีพอาชีพคาราบาวโคตรแสบเลยพี่หนู
คาราบาว คาราบาวแล้วกระดาษนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ ขายขายหัวเราะ
หน้าลายหน้าลาย อุ้ยเมาดีนะหน้าลายลายกระดาษลายลายมีหมึกเมาดี
เมาดีเลย โอ้โห
อืม
เมาดี
ไม่อยากเชื่อเลยว่าสมัยหนึ่งเป็นแบบนั้นแต่วันนี้จะมานั่งเจอกันตรงนี้นะอ่ะ
เจอกันตรงนี้
เข้าเรื่องเลยเรื่องในเรือนจำเนี่ยพี่หนูกับพี่เอิญเนี่ยผ่านชีวิตกันมาเยอะ ผมถามง่ายๆเลย เคยปวดฟันในคุกไหมแล้วต้องทำยังไง
โอ้โหแล้วปวดฟันนี่รู้เรื่องเลยนะในคุกเนี่ยแม่งเป็นแบบแล้วยานี่นะปวดฟันนะเอาอยู่ลาดยาวนะปวดฟันนะอยู่ซอยอ่ะ พี่ครับตะโกนเลยนะพี่ครับข้างๆเฮ้ยเรียกไหมมีอะไรปวดฟัน ยาใครก็ไม่มีปวดฟันพี่ครับแม่งขึ้นมาเลยก็แกะก็แกะเฮ้ยห้องไหนวะหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับพี่เป็นไรปวดฟันครับโถ่สัตว์วะ ยาก็ไม่ให้โดนด่าอีกเดี๋ยวเช้าเจอกู โอ้โหยาไม่ให้นะ
ไม่
ไม่มียาให้นะ
มีความผิดอีก
มีความผิดด้วย
อืม
มึงเรียกมาเนี่ยปวดฟันเนี่ยมึงเรียกกู เอ้า
คือมันทรมานจริงนะ
เขามองเหมือนเป็นเรื่องเล็กไง
เออ
แต่ความจริงแล้วถ้าคนไม่ไม่เจอกับตัวไม่รู้ว่าปวดฟันเนี่ยเนี่ยอันนี้
ไม่รู้น้ำตาไหลเลยนะ
เออ
ถึงขั้นปวดจนร้องขอชีวิตแล้วเนี่ย
ใช่
แล้วไม่
ทำอะไรก็ไม่ได้
แล้วไม่เยียวยาด้วย
สุดท้ายทำอะไรวะ ไอ้ติ้วอะ
อ๋อ
อ่าอ่าติ้วติ้วเป็นยาเป็นยา
ติ้วอ่าของเออพวก
ยาโรคจิต
จิตเวช
จิต
อ่า
จิตเวช
เออ
อ่า
จิตเวช
จิตเวชนั่นแหละยัดเลย ร่องไหนปวดก็ยัดเข้าไปร่องนั้นอืม
เอาอยู่เหรอ
พอได้ไหมเอาอยู่ไหมเออนี่สูตรใหม่สูตรใหม่สูตรใหม่
ได้มันมัน มันชา
ชา
มัน
อ๋อ
อ๋อก็พอได้
ชามันชา มันชาพอก้มแก้มได้
มันก็ไม่ได้หายทีเดียวแต่มันก็
อืม
บรรเทา
พอเป็นยึดเหนี่ยวได้ยึดเหนี่ยวจิตใจไว้ได้
อ่า ทุทุเลาลงนิดนึง
อ๋อ
เอาแล้วจะอยู่อย่างนี้นานแค่ไหนแล้วถ้าทำยังไงให้มันจะหายแล้วพี่จะหมุนไปไหน
อ่า มันมันหมุนเอง
เก้าอี้ใหม่จะหมุนไหน
เอาขาขัดไว้
ขากันไว้แล้วขาขัดไว้แล้ว
เออโอเค
แล้วช่างสังเกตด้วยนะ
เอาแล้วทำยังไงต่อไปอ่ะถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
ต่อไปคือเนี่ยต้องเขียนเสนอ
โอ้โหเป็นไง
ออกพบแพทย์
ปวดฟันเนี่ยต้อง
ปวดอ่าแม่ง
ต้องมีลายลักษณ์อักษร
ใช่แล้วไปหาหมอไม่ใช่หาง่ายๆ
อืม
ใช่เนี่ย
เขียนวันนี้หาวันศุกร์
โอ้โห
ใช่ไหม
สมมติวันนี้หาศุกร์แต่ถ้าผู้ชมไม่เข้าใจก็คือเขียนวันจันทร์
อ่า
ไปออกศุกร์
ออกศุกร์
ทนไปอีกสี่ห้าวันทนไปก่อน
ทนไปก่อน ทนจนมันหายอ่ะ
พอหายแล้วค่อยไปหาหมอ
ค่อยไปหาหมอมันเป็นแบบนี้พอไปหาหมอปุ๊บเราก็บอกหมอปวดฟัน
เออ
อ่านี้เราก็จะได้ยาแหละ
อ่า
อ่าบุฟเฟ่น หรือว่าพาราอ่าเก็บไว้
อ่า
เท่าที่มีเท่าที่มี
อ่าเท่าที่มีไม่ปวดก็กิน
อืม
อืม
กินดักไว้
ดักไว้ก่อนเดี๋ยวกันปวดคืนนี้กันปวดสองทุ่มปวดแล้วกินก่อนตบไปก่อน
เออ เออ เออ
ไม่ปวดยาหมดพอยาหมดแม่งเป็นไง
ปวด
มันเป็นอย่างนี้จริงอ่ะ
เหี้ยแทบบ้า
เออ
มันเป็นอย่างนี้พอมียามันติดยา
เออคนไม่รู้แล้วเข้าเรือนจำปวดฟันแม่งสุดๆ
สุดๆครับสุด
เพื่อนผมบางคนเอาช้อนแงะอะไรไม่ไหวอ่ะขังซอยไม่ไม่ให้อ่ะมันยอมเจ็บเดียวอ่ะยอมเหงือกฉีกเอาออกไปก่อนคือยอมเจ็บเดียวอ่ะดีกว่าเจ็บยาวๆโอ้โห
แล้วถอนฟันในคุกมีนะมีแบบว่าหมอส่วนตัวมีนะอย่างเอิญปวดฟันเนี่ย
เออ อืม
ผมหาเชือกมาเส้นนึงเลยนะ
ๆเอาหมอเถื่อนหมอเถื่อน
หมอเถื่อนหมุนเลยซิกไหนนี่อ้าปากหมุนเลยปุ๊บผูกทำเป็นไอ้นี่ก่อนเป็นห่วงเป็นห่วง
เออ อ่า
ปุ๊บกระตุกปุ๊บกระชากเลยตีนมั่งมือมั่ง
เอาให้หลุดออกเลย เออแต่เป็นเรื่องจริงคนคนคน
เออใช่ใช่
จริง
คนก็ไม่รู้นะ
เบอร์เลยเบอร์ไปเลย
คือต้องเบอร์เลยถ้าไม่ใช่ตีนใช้มือเนี่ยมันดึงไม่ออก
ๆเบอร์เลย ไม่ออก
ยิ่งฟันกรามในเนี่ยโอ้โห บางทีลากปากตามเชือก คือเรื่องจริงปากตามเชือกเลยเพื่อนอ่ะปากแม่งไปมันไม่ออกอ่ะ
ถ้าข้างล่างก็โอเคหน่อยงัดขึ้นดึงขึ้นนะแต่ถ้าข้างบนน่ะ
เออ
ผมเคยเห็นบางคนเออ
มันต้องงัดลงอ่ะแล้วมันต้องตีนปึ้งเข้าไปอ่ะ
เห็นบางคนมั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 นใช้มือตบโป๊ะหลุด
เออ
ได้งั้นได้
เหมือนกันนะฝีมือดีฝีมือดี
สูตรใครสูตรมันเว้ย
อันนั้นเขามีฝีมือไงมีฝีมือ
เออ และเนี่ยพี่อ่ะแล้วมันอีกเรื่องหนึ่งคนชอบถามเยอะอย่างเช่นไอ้พวกไอ้พวกล่อซื้อเนี่ยนะ
อืมนิ้ว
นิ้วเนี่ยเอาไอ้พวกล่อซื้อเนี่ยคือคนเกย์ด้วยกันนะข้างนอกบางทีจี้อะไรเงี้ยเวลาเข้าไปข้างในเนี่ยโดนไหม
ผมไม่เหลือ
ทุกรายเลยไหม
มันก็ทุกรายไหมไม่เห็นทุกรายไงแต่ว่าที่รู้ๆมา
อืม
เท่าที่เห็นเท่าที่เห็น
เห็นเห็นมาเออเท่าที่เห็นไม่ไม่รอด
อืม
ไม่รอดให้เป็นแถวบ้านเราก็จริงอ่ะแต่มึงไปจี้อย่างเงี้ยอย่างผมเนี้ย
อ่ะ
จี้เอิญจี้หลัง
อืม
หลังกับเอิญเข้าไปแล้ว
อืม
แล้วผมปึ้งหมดประโยชน์จากข้างนอก เข้าอยู่ข้างในเจอสองคนแถวบ้านผมก็มี
อื
มันผิดอ่ะนี่มันไม่
แผนนี้มัน
แผนแผนนี้เขาไม่รับกัน
สามารถ ไม่ไม่ไม่
เออแผนนี้มันผ่านไม่ได้แผน
ใช่มันผ่านไม่ได้ไม่จี้อ่ะ
อืม
จี้มาก็ต้องตามนั้นแหละ
อ่ะและไอ้พวกเนี้ยขอโทษนะพวกทำร้ายคุณพ่อคุณแม่จนเสียชีวิตหรือพวกแบบว่าไปจุดุยก็ตุ๋ยตุ๋ยเด็กเนี่ย
อ่
อ๋อ
เข้าไปในยุคพี่เนี่ยพวกนี้เจอไหม
า ไม่รอด
ไม่รอดนะ
ไม่รอดโดนมาเลยตั้งแต่ข้างหน้าเลยไล่มาเลยนะเผื่อโดนแต่ใต้ถุนศาล
ตั้งแต่ขายาวมาได้ในสารจะมีมือสังหารอยู่ใต้ถุนศาลนะก่อนมันจะมียุคนั้น
อ่า อืมใช่จะมีเราจะเป็นเออแรงเยอร์
แรง
เคยมีสักเหตุการณ์ไหมที่เจอเคยมีไหมเคยเห็นไหม
มีมีเอาตอนที่ระยองเลยดีกว่าแบบล่าสุดเลย
อ่า
ระยองเนี่ยแดนแดนนั้นเขาจะเป็นแดนพบ
อืม
แดนพบคือคนใหม่เข้ามาเนี่ยเขาจะต้องเข้าแดนนั้นแต่ไอ้โต๊ะมันหมุนทำไมเนี่ย
ไม่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมช่วยจับ
<laughs> เดี๋ยวขาล็อกไปข้าง
เออ
ขาก็สั้นไม่ถึงเนี่ย <laughs> มันเป็นแดนพบ
เออ
คนใหม่คือต้องเข้าแดนนั้นก่อน
อืม
เออ แล้วมันคดีแบบเนี้ย
อืม
คดีแบบเนี้ย โอ้โหเชื่อเข้าไปอ่ะ โดนโดนขายาวเสร็จปุ๊บแล้วมาโดนขาสั้นต่อแล้วเขาไฟเขียวไว้นะ
อือหือ
นั่งกลางแดดหูแม่งมาเลยปังปังปังแบบ
อืม
ใส่เตะลากเข้าไปนี่นู่นมาตบ
อืมอืม อืม
เตะกระทืบ
อืม
น้ำลาดนอนตากแดด
อืม
กางเกงตัวเดียวกางเกงในนะตัวเดียวบางทีก็เอาเชือกมาผูกนะขวดน้ำอ่ะใส่น้ำนะ แล้วก็เอาเชือกผูก
ผูกจุกกระดุยเนี่ย
อืมผูกไว้ห้อยอยู่มันอ่ะ ห้อยอยู่งั้นนะมันเดินอยู่นะผูกตรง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 หัวมันอ่ะอือ
อืม
ถ่วงเอาไว้เหมือนดัมเบลอะไรอย่างเงี้ย
ถ่วงใช่ช่วยถ่วงโดนโดนเยอะโดนเยอะระยองนี่โดนแล้วเข้าแดนนี่ก็ก็โดนอีก
อันนี้
โดนอีก
นี่ก็ดูไว้นะใครที่ยังมีความประพฤติแบบนี้
งั้น ดูอะไรใครอยากทำแบบนี้
ไม่ดี
มีความประพฤติแบบนี้ก็เนี่ยนะ
พี่หนูปล่อยมากี่ปี
ปล่อยมาจะสองปีแล้ว
ก็คือไม่เร็วๆนี้นะ
ไม่นานนัก
อืม
เพื่อเนี่ยที่ระยองก็ยังเป็นอยู่นะพวกคดีแบบนี้คุณไปทำไว้เนี่ยคุณทำใจได้เลยนะงั้นงั้นอย่าไปทำนะคดีพวกนี้นะ
ทำใจเลย ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าทำหลงก็เลยข้างนอกตอนทำมีความสุขแต่พอโดนจับแล้วเข้าไปเจอเหตุการณ์เนี่ยมันไม่มีความสุขเลย
เออ
แล้วมันไม่ได้โดนแบบว่าแค่ทีสองที
อืม อืม
มันโดนเรื่อยๆอ่ะ
ถาวรโดนแบบถาวร
ถาวรแล้วก็ไม่มีใครเอาไปอยู่ด้วยไม่มี
สังคมรังเกียจสังคมข้างในรังเกียจ
ใช่ รังเกียจไม่เอา
คดีแบบนี้
แล้วของพี่เจอไหมเจอไหม
ก็เคยเจอเคยเจอคดีทางเพศทางอะไรเงี้ยทางเพศอ่าล่วงละเมิดทางเพศเด็กเคยเจอตอนนั้นเจอที่กาญจนบุรีอะไรประมาณนี้ก็โดน โดนแบบว่าโดนแบบไม่ต้องถามเลย
อืม
หลับแล้วหลับอีกหลับแล้วหลับอีกกามหักมั่งอะไรมั่งโดนแบบว่าไม่มีปณิประนอมเลยเขาไม่เอาไว้เลยทั้งก็เนี่ยอย่างที่หนูบอกไฟเขียวเขาปล่อยผ่านคือว่าแต่เขาขอเจ้าหน้าที่เขาขอว่าให้มันได้ขึ้นศาลก่อนได้ไหมคดีความยังไม่ยังไม่สิ้นสุดเลยมึงมันมึงจะเอามันมันตายเลยเหรออะไรประมาณนี้ให้มันได้ขึ้นศาลก่อนอะไร
อืม อืม อืมอืม ก็ประคบประหงมหน่อยเอาแต่พอดีใช่ป่ะ
ประคบประหงม หลังจากตัดสินแล้วค่อยมาว่ากันใหม่อะไรไม่ต้องเขาบอกว่าไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคนคดีนี้
ได้ทุกคนทั่วถึง
ใครเครียดเครียดไม่มีที่ลงไม่มีที่ระบายให้ไปหาคนเหล่านี้ได้เลยให้ไปลง
อืม
ข้างข้างข้างพอมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นข้างนอก
อืม
มันจะแปลกนะคนข้างนอกเขาจะฝาก ความหวังไว้คนข้างในให้ช่วย
จัดการ
สำเร็จโทษคนพวกนี้เอากลายเป็น
อืม
ญาติญาติ
ทรชนมีประโยชน์ขึ้นมาทันทีอะไรประมาณนี้
ญาติผู้เสียหาย
อ่าเขาก็ฝากความหวังไว้ให้คนข้างในที่ที่ว่านั่นๆช่วยโซโล่ให้หน่อยอะไรประมาณ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าตอนตอนอยู่สอนอเขาจะเข้าไปไม่ทัน
อืม
อืม
เขาเข้าไม่ทัน
อืม
ตำรวจบล็อกบล็อกบล็อกอืม
บอกว่าประกันไว้ประชาทัณฑ์อะไร
การประชาทัณฑ์
นี่ก็คือเหตุการณ์นะคนข้างนอกก็แปลกนะเวลาคนพวกนี้ทำผิดไปหวังพึ่งพวกเราอยู่ข้างในแต่พอพวกเราพ้นโทษออกมาปุ๊บปกติ
อืม อืม เราหวังอะไรข้างข้างนอกไม่ได้เลย
ขี้คุก
ไม่ค่อยให้เอาวะ
ไอเศษสวะไอขยะสังคม
แต่ก่อนนะ
แต่ก่อนนะ
เออแต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนเนอะ
แต่ก่อนแต่ก่อนไม่ไม่ใช่ยุคนี้ไม่ใช่ยุคนี้
เออแต่พอมีเรื่องปุ๊บเนี่ยสมมติตอนแรกด่าไอ้นู่นนี่ปุ๊บด่าขี้คุกกันปุ๊บพอมีเรื่องปุ๊บจัดการให้หน่อยหลังฝากให้หน่อย
อื ม
เยอะฝากคนข้างในรับน้องหน่อยอะไรอย่างนี้
นะเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ย
เออ
ครับ
เอาละและในคุกเนี่ยอ่ะมันจะมีพวกธุรกิจนะคือในคุกมันจะมีการทำนู่นทำนี่ธุรกิจสีเทา
อ้าวมี
ถ้าธุรกิจสีขาวอย่างพี่หนูก็บอกสีขาวอย่างเช่นขายของเคยพูดไปแล้วขายของขายมาม่าขายนู่นขายนี่
ขายของใช่ อ่า
และสีเทาที่ผิดกฎระเบียบในเรือนจำมันมีอะไรบ้าง
มีบอล
ที่แบบแปลกๆนะอ่ะ
อ่าบอล
อืม
แล้วก็ซ่อง อันนี้ขาดไม่ได้
เออ
<laughs> มันมีนะ
มันมีจริง
ลาดยาวเนี่ยแดนหนึ่ง
อืม
แดนหนึ่งเลยนะเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีเหล่าเต็งมาเลย
อืม
อ่าข้างออฟเซ็ต
อืม
เออกองงานได้จะเป็นต้นมะขาม
อืม
เออมีต้นมะขามเขาก็จะกางเต็นท์กันเลย
อืม
อ่าเข้าไปเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
เออ
คนไหนสวยก็แพงหน่อยอ่าไม่
อ๋อ
เออ
ตามราคาตามสินค้า
สวยก็ ตามสินค้าตามสินค้ามีแล้วก็
อืม
เปิดโต๊ะบอล
อืม
อ่าปล่อยกู้มีหมดมีทุกอย่าง
อืม นี่เขาเคยปล่อยกู้แล้วไปมีเรื่องเพราะปล่อยกู้นะ
อันนี้
อืม
บอกเขา
แล้วยังไง
ก็คือไป
คนเพื่อนเขานี่แหละที่เขาเล่าให้ฟังว่าเพื่อนเขาประมาณว่าเอาเงินไปเสร็จแล้วเขาไปทวงเขาบอกว่าไม่จ่ายแล้วมีอะไรไม่แซ่บ
ไอ้บัตรไอ้บัตร
พวกทนไม่ได้คิดสามวันเดินไปเตะหน้า
โดนเขาเตะเหรอ
เตะเขาเตะเขา
อ๋อ อ๋อ
คือ ธุรกิจพวกนี้มันเสี่ยงไหม
เสี่ยง
อืม
มันเสี่ยงเสี่ยงที่จะมีเรื่อง
เออ
ยิ่งปล่อยกู้มันจะเสี่ยง
ใช่ใช่ทะเลาะกับเงินตัวเอง
ที อืมให้เขาไปแล้วก็ไปเครียด มึงจะกูจะได้วะดอกนี่จะถึงดอกแล้ว
พอไม่ได้ก็มีเรื่องมีราว
มีเรื่องอีกทวงแล้วกูต้องตีนก็ต้อง นั่นแหละก็ต้องจัดตีนให้
มันมีตัวอย่างอื่นไหมธุรกิจอย่างอื่นแปลกๆอ่ะสีเทาแปลกๆอ่ะอ่านอกจากปล่อยกู้โต๊ะบอลแล้วอะไรอ่ะ
แปลก
บ่อน
ซ่อง
ซ่องแล้ว
บอล
บ่อน
บอล
วัยหนุ่มผมมีเช่าหนังสือเที่ยว
อ๋อ
มีนะ
มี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 
บางบอลมี
เออ
สื่อเที่ยวตอนนั้นมันซองหนึ่ง
อืม
บุหรี่ซองหนึ่ง
ตั้งแต่สมัยเอ่อเปิดบริสุทธิ์นวลนาง
นวลนางนั่นแหละนั่นแหละหืมนี่แบบ
เออ
ไม่ได้เลยนะ
คือในคุกมันเป็นโลกเป็นเรื่องแบบนี้จริงๆนะ
แล้วแบบว่าตอนระทึกอ่ะ เคยดูหนังสือไอ้นี่ไหมอาชญากรรมอาชญากรนี่มันเป็นศพเป็นอะไร
อ่า
อ่าใช่ใช่
อย่างเงี้ย
อืม
ใช่
อ่าเราก็จะดูใช่ไหมสื่อพวกนี้มันจะมีหน้ากลาง
อ่า
อ่า
อ่ะหน้าสีหน้ากลางหน้าสี
อ่า
อ่าใส่แบบ
อ่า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 
นี่นี่เออเราก็เอาสื่อพวกนี้ไปเที่ยวกันไปเที่ยวก็คือว่าไปช่วยตัวเองในบล็อก
อ่าอ่าอ่า
ไอ้โต๊ะหมุนเนี่ย
เออเอาเอาเอาจับให้ เอาเอาเอามันอยู่เฉยไม่ได้เอาเอาไป
โต๊ะหมุนเนี่ยปึ๊บ
คืออันนี้ไม่ใช่หนังสือเที่ยวนะคือหนังสืออาชญากรรม
อาจารย์แถมหน้ากลางมาให้เอา
ใช่ แถมหน้ากลางมาแถมหน้ากลางมา
เอา เอาคำว่าบิวมาตัดความโหดไง
อืม
เออ
ความไอ้นี่ไง
แล้วเราก็เข้าไปเที่ยวในบล็อกอ่ะ
อืม
อืมหน้านี้เราเปิดปั๊บอืมกำลังได้ที่นะกำลังแบบตุ๊กๆอ่ะ
อ่า
อ่ากำลังตุ๊กๆได้ที่เลยเปิดไปปุ๊บโอ้โห เละเลย
ภาพแม่งตัดเลย
อัพตัด โอ้ปลิวหาย
จังหวะมันปิวอะนะ
มันปลิวมันปลิวโอ้โห เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย
คือกูใช้กันไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว
บางทีอย่างโหดก็มีนะฝรั่งมีเป็นคาบไปเลยนะ
เออ
สื่อเที่ยวเนี่ยไอ้นวลนางเนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่าใครมันเช่าไปใช้มั่งใช่ปะล่ะ
กาวมันไปติดหรือเปล่า
ไม่กาวกาวอะไรมัน
โรงงานเขาทำมาไม่ดีหรือเปล่าใส่
คือข้างในเป็นอย่าง
บาง
กาวมาเยอะ
เออบางแผ่นนี่แกะไม่ได้นะแกะบางคนก็แกะเดี๋ยวเขาขาด
นี้จริงๆนะเออ อันนี้เราแบบตีแผลเห็นไม่ใช่เรื่องลามกจกเป็ดแต่มันคือความเป็นจริง
ความจริงความจริง
บางเรือนจำเนี่ย ช่วยตัวเองผิดกฎเรือนจำนะ
อ่าบางกันจำเกม
เกมนะ
เกม
เกมโอ้โห
เกม
โอ้โห
ซูเปอร์แม็กเนี่ยระยองเนี่ยเกมครับ เกม จริงๆห้าม
ห้ามตุ๊กตุ๊กห้ามตำ
ตำ
ห้ามตำคิดมาเนี่ยผมอยู่เนี่ยห้องยี่ห้านะชั้นสี่สี่ทับยี่ห้านะแดนหกอ่ะซูเปอร์แม็กอ่ะ
อืม อืม
กล้องมันอยู่ตรงเนี้ยผมของหลังผมเนี่ยแต่คือว่ามันเห็นหมดผมเคยเข้าไปห้องสู่ระบบ
อ่า
เห็นหมดจะทำอะไรคืออยู่ในห้องเห็นหมด
อืม
เราจะเที่ยวอ่ะเราจะตำอ่ะผมก็ต้องไปนั่งนะชักโครกอ่ะ
ไม่ทำก็ไม่ได้
แล้วก็นั่งใช่ไหมไม่ตำมันไม่ได้อ่ะ
เออมันมันต้องปลดปล่อยบ้างอะไร
ธรรมชาติอะ
ใช่ใช่มันธรรมชาติให้นอนเปียกนอนเปียกมันก็ไม่ได้
เจอ พร้อม เออ
ใช่ป่ะเข้าไปเชื่อไหมผมนั่งไงวะกล้องมันอยู่นี่นะผมก็นั่งเงี้ยค่อยๆอยู่เงี้ย
ค่อยๆขยับ
ค่อยๆค่อยๆขยับ
เนิบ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 
ไม่งั้นได้เกม
เริ่ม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 โอ้โห
เออไม่งั้นเกมไม่งั้นเกม
เกมจริงจริงๆมันเกมจริงอ่ะ
โหเกมแล้วมาทำโทษเนี่ยโอ้โห
โอ้โหด้วย เออก็เกินไป
แล้วมันอายนะถ้าเราเกมอย่างเงี้ย
เกมอะไรก็ได้แต่อย่าไปเกมแบบนี้อะ
เออ
ใช่
เกม เกม
ไอ้หลังพระนครออกมาหน้าแถวนี้
ตอนเช้านะตอนเช้า
เออตอนเช้าประกาศมาเนี่ย
ประกาศไหม
เฮ้ยโกโกเกมอะไรวะโกหลังไม่เกมปังปัง ผมไม่จบข่าวเลยนะ
จริงๆมันเกินไปนะมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะมัน
เออ
ธรรมชาติ
ปล่อยปล่อยบ้างเลยตำก็จับโอ้โห
เกิน
เออ
เกินไปโอ้โห
ไม่มีความผิด
แต่พี่เดี๋ยวพูดถึงโซ่แม็กเดี๋ยวก่อนจบตอนนี้ดีกว่าเรื่องโซ่แม็กดีกว่าเฮ้ยความโหดร้ายของโซ่แม็กในในระยองเผื่อคนไม่รู้ว่าพวกเกเรตามคุกแล้ว
อืม
อืมใช่ใช่
เขาเอาคลิปเราไปเปิดได้รู้
ใช่ใช่
ไม่ไปอย่าไปนะบอกให้
อยากให้เข้าไปเลยนะไอ้ซูเปอร์แม็กเนี่ยทุกที่นะไม่ใช่แค่ระยองนะ
อืม เออ
ทุกที่อย่าได้ไปเลยไปโดนค่าน้ำค่าไฟก่อนเลย
อืมคือโดนตีก่อนค่าค่าไฟ
โดนตีก่อนเลย
อืม
ถ้าย้ายไปนะพฤติการหรือว่ามีความผิดย้ายไปนะโอ้โหนั่งนี่ถ้าเราไปกันสี่คนเนี่ยนะเอาสามคนสี่คนเนี่ย
อืม
นั่งคนละมุมครับ แล้วเดินเข้าไปไม่มีเดินนะ ม้วนหน้ากิ้ง
ไม่ให้เดินด้วย
ไม่ให้เดินไอ้เข้ปลาหมอไปหมดไปหมดพังหมด
แขกปลาหมอ
ตี นั่งตากแดดถอดเสื้อตากแดดเดียวก็ตายแล้วระยองแดดแรงเสร็จขึ้นแม็กโดนอีกค่าน้ำค่าไฟ โดนอีกขึ้นโอ้โหโดนออกมาฝึกอีก ไม่ไหวเตะไอ้
โอ้โห
มีอาการเด้งใส่ผู้ช่วยเด้งใส่เจ้าหน้าที่โดนอีก โดนขังขังปุ๊บเช้าไม่ไหวอ่ะคนไม่ไหวอ่ะ
อืม
มันต้องเปิดกูใหม่วะเนี่ยอยากจะหาผ้าแม่งมัดประตูไว้อ่ะ
อืม เออ
ไม่
ไม่ให้
เออ
ให้ประตูแม่งเปิดอ่ะแม่งต้องออกมาฝึกอ่ะผมเนี่ยเป็นคนฝึกเขาเราเลยรู้ไงแล้วเราก็เคยโดนมาไง
เปิด
อืม
เออแม่งแบบ กิ้ง กิ้งแม่งให้กิ้งกิ้งมันมีสนามบาสใช่ไหม
อืม
ซุปแม็กอ่ะกิ้ง ฝึกวิ่งไปวิ่งมากระโดดกบ
ฝึกฝึกฝึกยิ่งกว่าทหารไง
เด้งก็ไม่ได้ ยิ่งกว่าจะไปรบเอ่อหน่วยรบกินิว
ไม่โหดจริง
โหดจริงโหดจริง
เสียงโหดจริง
โหดจริงแล้วอยู่ความคิดตัวเองอะอยู่แต่ในห้องอะซูเปอร์แม็กอะ
อืมห้องคือห้องเดียวเลย
ห้องเดียวไฟหลอดหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็มีแบบสะท้อนแสงให้มันแบบว่า สว่างจ้าเข้าไปอีกแล้วเราก็กอตั้งแต่จำความได้ นะจำความได้นั่งกอนอนกอจำความได้นะกูเป็นอย่างนี้นะเรียนที่นี่นะมีแฟนคนนี้กี่คนวะเพื่อนกูมีกี่คนวะไล่เลยนะผมอะ
แล้ว
จริงๆตั้งแต่เกิดมาผมไล่เลยนะเพื่อนกูมีกี่คนชื่ออะไรมั่งผมนั่งไล่อะไอ้นี่ชื่อนี่นี่นี่เด็กตั้งแต่บ้านแพ้วมาไปอยู่ไหนโรงเรียนกูมีใครมั่งผู้หญิงผู้ชายนั่งกอ นับได้เป็นพันเหมือนกันนะ
คือแม่งอยู่จริงๆนะ
คือมันให้อยู่กับตัวเองอะ
มันให้อยู่กับตัวเอง
เออ
ตั้งแต่เด็กมาโต เสร็จปุ๊บปัจจุบันอ่ากูขังซอยอยู่
อืม
<laughs> มาถึงจุดนี้ได้ไง
อ่ากูมาอยู่นี่ได้ไงไอ้เดี๋ยวกูออกแล้ว
เออ
ออกแล้วกูจะไปทำอะไรโอ้โหใหญ่โตเลยวางแผน
แต่เหลือกี่ปี
โอ้โหเหลือตอนนั้นเหลือประมาณสิบกว่าปีเหลือสิบกว่าปี
คือคือไม่น่ากลัวที่สุดเนี่ยการขังซอยแบบเนี้ย
มัน มัน มันอยู่คนเดียวไง
ไม่ มันอยู่คนเดียว
แล้วมันไม่มีหนังสือให้อ่านอะไรเงี้ย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีมีแต่ชีต
ชิด
หนังสือสวดมนต์ อ่านไปเลยผมอ่านทุกตัว จริงๆสื่อสวดมนต์เนี่ยได้มาชีตน่ะทั้งๆที่สวดมนต์เราสวดได้นะ สวดได้นะผมนับเลยชินบัญชรมีกี่ตัว
อืม
อ่าอ่าพาหุงมีอะไรผมนับเลยนะหนึ่งสองสามสี่นับทีละตัวไม่ไม่ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
เออ เออ โอ้แม่งโคตรโหดเลย
จริงๆมันไม่รู้จะทำอะไรจริงๆอ่ะ
อืม
มันให้เราอยู่คนเดียวอะนะ
มันอยู่คนเดียว
เนี่ยพอจำได้ไหมพาหูขอสักท่อนนี้
พาหุงสหัสสมพิมินมิตรสาวุฒตัง
โอ้ ยอยู่ในหัวหมดแล้ว
มันเข้าไปแล้วอ่ะได้หมดนะไอ เออธรรมจักร
อืม
เนี่ยพวกเนี้ยแบบได้หมดยิ่งตอนที่ว่าสวดให้องค์พาตอนนั้นก็คือพระพระองค์พาใช่ไหม
อืม อ่า
ก็คือให้เปลี่ยนบทใหม่ กูได้บทนี้แล้ว มึงเปลี่ยนบทใหม่ โอ้โห ตอนแรกก็ถั่วงาถั่วงาถั่วงา แล้วมันสวดมนต์นะไม่ได้นะไม่ได้ลงซุปเปอร์แม็กนะหลัง
อือหือ
อ๋อเขาเน้นอย่างนี้
สี่เวลา
เน้นพุทธคุณด้วยนี่ว่าอ๋อ
ใช่ตีห้าสิบโมงเช้าแล้วก็บ่ายโมงแล้วก็หกโมงเย็น
อื้อหือ
สี่เวลา สวดไม่ได้ไม่ได้ลงขังไว้เลย
โอ้โหดูดิ
ขังไว้เลย
แล้วอาหารการกินนะ
อาหารการกินก็ โอ้โหแรกๆผมไปนี่คือแบบ
เอา ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจนะซัดเลย
เออแม่งแบบ
เอาตรงๆเลย
แดกไม่ได้อ่ะ
เหมือน เหมือนไม่ได้เอาให้คนกินอ่ะ
จริงๆโอ้โหกินไม่ได้แต่ถ้าวันไหนวันนั้นมีนี่มาข้าวผัด
อือหือ
โอ้โหมื้อแรกโอ้โหข้าวผัด เปิดกล่องมาโอ้โหข้าวผัดกินไปเฮ้ยอร่อย
อืม
พอมาทุกวันเนี่ยมาบ่อยแล้ว
อ๋อมาบ่อยไป
โอ้โหเอาอะไรกูกินมาเนี่ย รสชาติมันไม่เหมือนวันแรกไง
อ๋อ
เออ
มันไม่เหมือนวันแรกแล้วมันกินไม่ได้อะแต่คือเราก็ต้องกิน
อืม
กินกั้งปงกั้งปลาเนี่ยแทะค่อยๆแทะนะ
อืม
กั้งปลาปลาทูอ่ะน้ำพริกปลาทูอ่ะ
เออ
ค่อยๆแทะนะกินเนื้อหมดแล้วเหลือแต่กั้งแล้วก็เอากั้งเนี่ยมาค่อยๆแทะ
เออ
กินไปเรื่อยแทะแทะไปเรื่อย
ด้วยความไม่มีจะกิน
เรื่องจริงนะเออมันมันมีเออ
ไม่มีจะกิน
มันหิวมันอะไรเข้าใจเลย
มันหิวก็คิดดูว่าข้าวกล่องขนาดเนี้ย
อืม
เป็น box set ใช่ไหมเป็น
ใช่ข้าวหลุมหนึ่งแล้วก็แกงสอง อ่าแกงสองอืมมันไม่อร่อย
อืม
อืม
แต่กินเรียบ แล้วโดนตอนนะทำไปเล่นนะ
เออ
จริงๆเอิญลังเขียวหวานลูกชิ้นเนี่ยอย่าลูกชิ้นมาเนี่ยสองหลุมเนี่ย
เออ อืม
หลุมละสามลูก
อืม
อืม
ใช่ไหม เหลือหลุมละสองลูก
ตอนอีกด้วย
แม่งตอนบางทีบางทีไอ้หลุมเนี้ยสามลูกไอ้หลุมเนี้ยสองลูก
เออ
แม่งตอนตอนแล้วแม่งเกมไงว่าโยธา
โยธาแม่งตอนลูกชิ้นกันแล้ว
ตอนลูกชิ้นมันตอนหมดทุกอย่างยันถั่วแดงอ่ะ
เออ คุกอ่ะ เออ
ลูกชิ้นเนี่ยตอนแล้วแม่งเกมแม่งเกมไงวะ แม่งส่งข้าวกล่องข้าวขึ้นมาใช่ไหมเนี่ยเป็นลัง
อืม
อ่าขึ้นมาใส่รถเข็นแล้วก็ตามตามห้องเปิดอันนี้เปิดเปิดงี้
อ่า
อ่าตามห้องปึ๊บปึ๊บไอ้กล่องลูกชิ้นที่มันตอนนะลูกชิ้นเต็มกล่องเลยแม่งหลุดเข้ามาในห้องขังเดียวเลย
มันไม่ได้แดก
เออแม่งหลุดเข้าไปเปิดมาแม่งมีแต่ลูกชิ้นนะพี่
เสร็จเลย
เสร็จเสร็จแม่งเกมเลยโยธา
มื้อ เออเออ
ถั่วดงถั่วแดงนี่ผมกินกันนะซูเปอร์แม็กอ่ะโหดจริง นับเม็ดนะเอิญเราจะไปกินแบบเฮ้ยคำแบบเต็มช้อนเลยไม่ได้นะ
คำโตๆไม่ได้เลย
เออ
แล้วช้อนเป็นช้อนพลาสติก
นมพลาสติกด้วย
อืม
เหมือนในช้อนที่ว่ากินซุปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อ๋อช้อนแบบอ๋อ
อ่าช้อนเหล็กไม่มีช้อนพลาสติก
อืม
เออนับเม็ดนะถั่วแดงหนึ่ง อ่ะแข่งกันอ่ะสองเฮ้ยมึงได้กี่เม็ดวะ ได้เจ็ดแปดเม็ดเพื่อน สิบสองเม็ดโอ้โหแข่งแข่งแข่ง
ไม่รู้แต่ละวันห้องไหนได้คิดได้คนละกี่เม็ด
ไม่ ไม่รู้กล่องไหนใครจะได้ขนาดไหนอ่ะมันไม่รู้จริงๆอ่ะ
เออเออ
ได้กินตัวแดงวันละเจ็ดแปดเม็ดโอ้โหแม็ก
โอ้โหนี่แม่งแบบซุปเปอร์แม็ก
โอ้
โอ้โห
โหแล้วแม่งมาก็ไม่ได้มาบ่อย กินถั่วแดงเสร็จเรากินก็ไม่พอละเลี้ยงมด เลี้ยงมด
เออ
มันไม่รู้ทำอะไรอะหลัง
เออ
เลี้ยงมดก็เอาน้ำถั่วแดงถั่วแดง
ไม่ได้มีเพื่อน ยามเหงา
ใช่เลี้ยงมดปลาตงปลาทูอย่างเงี้ยเราก็จะเก็บไว้เราก็จะฉีก
ฉีกไว้จริง
หน้าห้องอ่าฉีกไว้ฉีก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 วางไว้เต็มเลยนะฉีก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 ยอมอ่ะยอมยอมให้มดอ่ะฉีก
อืม
ตัดยอดตัดยอดได้มัน
ฉีก ตัดยอดเอิญถ้ามีน้ำหวานนะน้ำหวานเนี่ยน้ำหวานหยอดปุ๊บเดี๋ยวมันจะมาแล้วนี่มีไอ้ไอ้มดไอ้มดงานอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันจะมาแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอมันเจอปุ๊บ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 มันไป
อืม
เราก็นั่งมองแป๊บ เดี๋ยวแม่งมากันเดี๋ยวมันมา
ไปบอกพวกมัน
มันไปบอกพวกมาก็จริง
เออ
เต็มเลยมาลุมมันน่ะมาลุมดูดน้ำหวานมาลุมแล้วมันก็แบกถ้าเป็นไอ้ปลาเนื้อปลาทูอ่ะมันก็จะแบก
เออ อ่าช่วยกันแบก
อ่าช่วยกันแบก
เป็นไงอะโซมแพมไม่ทำให้เราเห็น
เนี่ย
พฤติกรรมของมดเลยอะ แล้วก็แม่งคือสวนซาฟารีเวิลด์ของของคนติดขังซอยอะ
เห็นซาฟารีเวิลด์ ได้เห็นวิถีชีวิตของมดอย่างนี้ดู
ได้เห็นเลยแล้วเกมนะเลี้ยงมดอ่ะ
เดี๋ยวมีกันพอ
เกมนะ มดแม่งเข้าทุกห้องเลยอ่ะ เต็มซุปเปอร์แม็กไปหมด
เลี้ยงทุกห้องเลย
เลี้ยงมด
เลี้ยงมดทุกห้อง ห้องไหนเกมเกมยังไงวะเขาไม่รู้หรอกว่าเราเลี้ยงแต่เกมเขารู้เพราะว่าเขาเดินตามมดมา
อืม
เขาเดินตามมดเลยมดมันไปไหน
อืม
มันเยอะเขาก็เดินตามมดเข้าห้องปุ๊บเกมตัดหวาน
อืม อื
อ๋อ
หนึ่งเดือน
มหมด
อาทิตย์หนึ่งมีหวานกี่วันน่ะคือตัดหนึ่งเดือน
อืม
อดหวาน
อืม
อดหวานอีกมดอดไปด้วย
อืม
อ่ามดมดก็อดมดก็อดคนก็อด
แม่งพาเกมด้วยมด
พาเกจะอดหวานแล้วแม่งโหยยิง
โหแม่งโหจริงแม่งทรมานในคุกอ่ะ
เอาใช่ใช่ใช่
ร่างกายคนเราเนี่ยแม่งขาดหวานแม่งแบบ
ขาดพลังงานเนี่ย
อืม
ใช่มันไม่ได้มันไม่ได้มันต้องเติมหวานตลอดเติม
โอ้โห นี่ก็เรื่องราวของซูเปอร์แม็กนะผมอยากจบตอนนี้ก็เพียงนี้กำลังมันเดี๋ยวมาต่อตอนหน้าว่าพี่หนูเนี่ยกับพี่เอิญจะเล่าเรื่องอะไรฝากติดตามครับ
อ่า